ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ลดทุบลดกระหน่ำลดทุกราคานะครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมนะ เติมเกม PUBG Mobile ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืนถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะ เติมเกมในเว็บนะครับ รับ Richman Coin นะครับ ใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนะครับ นานสูงสุด สิบ เดือน แล้วก็บริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บนะครับ แล้วก็ LINE นะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกไวนะครับ ผ่อนสบายมีเงินคืนนะ ที่สำคัญก็คือเติมแล้วเนี่ย เมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าใครโดนจับได้เนี่ย ทางร้านนะครับ การันตีนะ ยินดีไม่คืนเงินนะครับ พร้อมทั้งตัวใครตัวมันนะ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ มีคนคอมเมนต์บอกว่าเมืองใต้น้ำเนี่ย ในอีเวนต์เนี้ย เล่นยากนะ ก็เล่นยากจริงแหละ อาจจะต้องใช้ เฮ้ย โดน เออ สวย กระโดดลงมาหาปืนหรือเปล่าเนี่ย ก็เล่นยากพอสมควรนะ แล้วก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิด เสียงเท้าทางขวานะ วิ่งอยู่ด้านนอก นี่ไง ไม่น่ามีปืนน่ะ เฮ้ย โดนตรงนี้ เฮ้ย โอ้โห ยังเจ็บ เฮ้ย เขาทิ้งปืนแล้ว เออ สวย เก็บงานก่อนเลย บางคนก็บอกว่า ยานอีเวนท์ที่แล้วเนี่ย เล่นง่ายกว่านะ ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ถ้าถามว่าชอบอันนี้หรือว่าอีเวนท์ที่แล้วอ่ะ ชอบอันไหนมากกว่ากันนะ ผมชอบเมืองอันนี้มากกว่านะ มีเสียงเท้ากระโดดอยู่ด้านหน้าเรา เฮ้ย ไม่ได้นะ มองไม่เห็น ตัวหน้าเรา สวย เก็บงานเลย ปืน เอ้ย มีคนวิ่งมา เฮ้ย จะลาด โอ้โห มีคนกระโดดร่มลงมาด้านหลังนี่ไง เฮ้ย โอ้โห เกือบ อยู่ๆก็โดดร่มลงมา โอ้โห ถอยก่อนดีกว่า คนนั้นก็วิ่งตามมา เก็บงานก่อน จะโดนลาดเอา โอ้โห ปั๊มยาก่อนเลย เสียงเท้า วิ่งอยู่ทางซ้ายนะ ยังไม่ได้วิ่งมาชิดเรานะครับ อยู่ด้านหน้านะ ยังอยู่ ยังอยู่ วิวดูก่อน น่าจะหลังเสาหรือไม่ก็ เอ้ย ทางซ้ายป่ะ ข้างใน ข้างในห้องอ่ะ เฮ้ย เออ สวย เก็บงานเลย คือผมชอบเมืองนี้เพราะว่ามันกว้างกว่าแค่นั้นเองเลยนะครับ แล้วก็เอาจริงถ้าเกิดว่าเราเล่นจนชินแล้วเนี่ยก็อาจจะ เฮ้ย คนเอาคนนี่หว่า ด้านหลังนะ เอาตัวด้านหลังก่อน อุ๊ย หลังยิงมา โอ้โห เสียงเท้า รอบทางเลยโหย ปั๊มยาก่อน ผมว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะ ให้เราเคยชินนะครับ มันก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ มาแล้วเสียงเท้า หน้าเรา รอนะ โดนเรียบร้อย ตายเลย แต่ว่าอีเวนต์เนี้ยชอบอย่างหนึ่งตรงที่เป็นเมืองใต้น้ำนะ เพราะว่า PUBG Mobile เนี่ย เปิดมา หก ปีปะ เพิ่งจะมีครั้งแรกนะ ลงมาเล่นกันใต้น้ำเนี่ย ถือว่า ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ผลปะนะ สวย เก็บงานเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย พับจี ก็ เมืองลอยฟ้านะ หุ่นยนต์บ้าง ยานบ้าง เป็น อีเวนต์บอลโลก หรือว่าอีเวนต์อะไรก็ตามแต่เนี่ย ก็จะอยู่แต่บนบกนะ เฮ้ย เสียงเท้า อยู่ด้านหน้าเรา นั่นไง เจอแล้ว เฮ้ย ระวัง สแนปยิงเอานะ รอ เฮ้ย นึกว่าไม่น็อกแล้ว เฮ้ย ว่าแล้ว เหมือนเสียงเท้าจะสองคนน่ะ น่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่า กำลังวิ่งมานะ ปั๊มยาก่อน เขานิ่งไป ลองใช้ระเบิดน้ำแตกเช็คดูนะครับ ไม่โดนนะ อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ตรงระเบียงด้านบนหรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ย เอ้า อยู่นี่นี่ว่ะ มาจากไหนอะ มีคอมเมนต์หลายคนนะ บอกมาว่ารอดูผมเล่นในเมืองอีเวนต์น่ะ ว่าจะเล่นแบบไหนยังไง คือเอาจริงอะตัวผมเองก็ยังเดินไม่ทั่วเลยนะครับในเมืองเนี่ย ก็ยังไม่รู้นะว่ามุมไหนเล่นได้หรือว่าไม่ได้นะ อาศัยว่า ฟังเสียงเท้าเอานะครับ มีตัวอยู่ด้านล่างหรือเปล่า แนะนำสำหรับคนที่ลงมาตายบ่อยๆนะครับ ลงขอบเมืองดีที่สุดนะ เบสิกพื้นฐานเลยก็คือ ลงตรงกลางก็โดนลุมได้นะครับ แล้วก็มั่วเสียงเท้านะ เราจะฟังเสียงเท้าไม่ออกนะครับ ผมจะวางสโมกแล้วก็ เก็บตีศูนย์แล้วไปดีกว่านะครับ เสียเวลานะ เมืองใหญ่ด้วย เหลือสองคนไม่รู้ว่าไปซุ่มอยู่ตรงไหนนะ ข้างหน้าเรามีคนวิ่งอยู่ ไม่แน่ใจว่าวิลสันหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ ยิงไว้ก่อนนะ เอาคิวนะครับ ไป รีบเข้าวงดีกว่า แต่ก็ชอบนะตัวปลากระเบนเนี่ย รู้สึกว่า เร็วดีนะ บินด้วย แต่ก็โดนยิงง่ายอยู่ ไอ้สี่เหลี่ยมๆตรงบ้านน่ะ คืออะไรอ่ะ ที่เป็นน้ำอ่ะ ทำมาเพื่ออะไร งงนะ เฮ้ย คนปะน่ะ น่าจะคนนะ สวย เหมือนว่าจะยิงตัว ตรงบ้านเห็ดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่โดนเลย ขยับไปชิดดีกว่าไป วนเข้าไปจอดทางซ้ายนะ เฮ้ย คนนั้นเขา ดึงตัวเองมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปั๊มยาแน่นอนนะ โดนแน่ กำลังปั๊มยาเลย เรียบร้อยไม่ทันหรอก เหลือตัวด้านบนนะ เอ้า ยิงฟรีสปอร์ตเลย เราใช้ระเบิดน้ำแตกดีกว่านะครับ ทำให้เขาออกมานะ โดนเต็มๆอ่ะ ยังไงก็โดนนะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ นี่ไง เรียบร้อย เก็บงานเลย จะบอกว่าสายเนื้อเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ โปรโมชั่นต้อนรับเดือนกรกฎาคมนะครับ ซันนี่ชีสซี่วากิวนะครับ ในเซตเนี่ยเราจะได้เป็นวากิวโปเตโต้เทมปุระชีสเบอร์เกอร์นะครับ เป็นเนื้อนะ เกรดพรีเมียมเลยนะครับ เฟรนช์ฟรายและหอมทอดนะครับ ชาลิปตันหรือไม่ก็น้ำอัดลมหนึ่งแก้วนะ ราคาปกติเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ ลดเหลือสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะ โปรเนี้ยสั่งผ่าน Grabfood Food Panda Shopee Food อ่ะ หมดเขตวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะ สั่งผ่าน Lineman เนี่ย หมดเขตวันที่ ห้า สิงหาคมปี หกเจ็ด เหมือนกันนะครับ แล้วคือเมื่อกี้คือยังไง กระเด็นออกมาเลยอ่ะโห มีคนวิ่งอยู่ด้านหน้าเรานะ ที่เดิมเลย ตรงที่เรายิงเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าคนเดิมหรือเปล่า น่าจะคนเดิมปะ ลงมาเก็บของตัวเองหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ใช้แลมโบมานานน่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนเนี้ยแลมโบผมเนี่ยมันมีไฟเวลากดบูทด้วยนะ เพิ่งรู้เลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คันสีเขียวของผมเนี่ยมันจะเป็นตัวต่ำสุดอะ ก็เลยไม่น่ามีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ แม็กก็เปลี่ยนไปนะ สีเขียวเลยดูดิ เฮ้ย มีรถมา รุ่นเก่าเจอกับรุ่นใหม่ ยังไง ขับคันนั้นหนีอะไม่ work นะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ work เลย ลอยไปลอยมาแล้วก็ drift นะครับ นั่นไงเรียบร้อย ชน เออ เป็นไงปัด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบ อุ้ย เฮ้ย โอ้โห เกือบไป ตกใจนึกว่ารถจะชนนะ คือจังหวะรถเขาปัดอะ แล้วผมยิงเขาอะ เจ็บจัดเลยนะ ลงมาคือสะกิดนิดเดียวก็ตายแล้วนะครับ แต่คือพอเขาโดดลงมาปาดผมเกือบตายอะ เลือดแบบปิ่มๆเลยอะ โอ้โห โชคดีว่าผมใส่ถุงนิ้วเป็ดส้มนะ ก็เลยรอดมาได้นะครับ พุทธคุณจากถุงนิ้วเป็ดส้มนะ ใครอยากยิงคมนะครับ ห้ามซื้อใส่เด็ดขาดนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากยิงคมเนี่ย ต้องใส่นะครับ ถุงนิ้วเป็ดส้มนะ ยิงคมลมล้วนๆ เมืองไมต้าเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลย ไม่ได้มาเล่นนานนะ ไม่รู้เปลี่ยนนานยัง เฮ้ย ทางซ้ายเรานี่ไง คนเพียบเลย โอ้โห อย่างเยอะ เล่นในบ้านเทพดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว โดนหัวอยู่เมื่อกี้ เออ สวย เก็บงานเลย มีตัวอยู่ฝั่งนู้น เอ้ย ฝั่งเดียวกับเรานะครับ แต่ว่าอยู่บ้านถัดไปนะ เราเล่นตรงนี้ได้นะครับ ระเบียงมาแล้ว เออ สวย เก็บงานเลย ยังมีเพื่อนเขานะครับ น่าจะอยู่หลังบ้านตรงนู้นเลยอะ ตอนเราขับรถมาเนี่ยเห็นอยู่หลายคนนะ เรารอตั้งรับอยู่ที่ระเบียงได้นะครับ บ้านเทพเนี่ย ยังไงก็ได้เปรียบนะ มีสโมกอยู่หลังบ้านน่ะ ไม่รู้ว่าทำอะไรกันครับ ดึงเพื่อนเหรอ หรือว่ายังไง รอนะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย เออ สวย เก็บงานนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวปืนกระสุนน้ำ เอ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ เราใช้ปืนกระสุนน้ำนะ ยิงข้ามไปเล่นตรงบ้าน เอ้ย มีคนมา เพื่อนเขาแน่เลย น่าจะกำลังดึงนะ เฮ้ย มีเสียงเท้าอยู่ใกล้เรา ไปเอาตัวด้านหน้าก่อน ไป เอาติด ยังไง เฮ้ย เอา มาได้ไง เดี๋ยว เอาออกไงอะ โอ้โห งงเลย นึกว่าติดนะ เสียงเท้าอยู่ด้านล่างนะครับ เหมือนจะเข้ามาในบ้านแล้วอะ นี่ไง เออ เฮ้ย เสียงปืนอยู่ด้านบนนะ วนรถไปเช็คดูดีกว่าไป เฮ้ย เสียงเท้าในบ้าน อยู่ด้านบนนะ เราใช้ระเบิดน้ำกระจาย เอ้า ผิดอัน จะใช้ระเบิดน้ำกระจายลงมาแล้ว เอ้า โอ้โห ยังไง ใช้ sniper เฉย มีเสียงเท้าวิ่งมาทางซ้าย ขึ้นด้านบนดีกว่า เล่นบนหลังคานะ นี่ไงเจอละ ลงดิ โอ้โห ลง โอ้โห โดน สองคน สวย คนหนึ่งอยู่ในบ้านนะ ออกมาแล้ว เอ้ย มีตัวไกล คนละตี้นะครับ ตัวไกลอ่ะ เขารัดผมแน่เลย โดน เออ สวย กำลังง้างระเบิดเลย วงอย่างใหญ่อ่ะ ถามว่าใหญ่ไหมก็ต้องรอวงถัดไปบีบนะครับ ถึงจะเล็กลงนะ แต่ว่าสองคนแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่า ไปหา ไปวนรถหาดีกว่าไป วงบีบเข้าบ้านนะ อยู่ในบ้านแน่เลย เฮ้ย เจอแล้วนี่ไง ยิงน้ำเลยโดนปะ เฮ้ย โดนเฉยอะ โอ้โห อย่างเท่ เราร้อยเขาออกมาดีกว่านะ ผมจะใช้ตัวตีศูนย์น่ะ ไม่โดนแล้วนะ จะลองใช้ตีศูนย์อีกรอบนะครับ วงมันบีบให้ออกมานอกบ้านนะ มาแล้ว อัญเชิญพายุ งวงช้าง ข้าคือเทพโพไซดอน อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย ผมตกใจทุกทีนะ นึกว่าดูดคนขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวโคโค่เนี่ย คือหมุนลอยอยู่ในพายุนะ ผมก็นึกว่าคนตลอดเลย โอ้ แล้วก็มึนหัวนะครับ หมุนอยู่อย่างนั้นน่ะ รอจังหวะเขาออกมานะ ไม่ยอมออกมา อยู่บนหลังคาไปก่อนดีกว่า รอรอบใหม่นะ ยังไงก็ต้องออกมานะครับ มา พลังแห่งตีศูนย์นะ ข้าคือเทพโพไซดอนขออัญเชิญ พายุงวงช้าง ออกมาได้แล้ว เร็ว วงต่อไปจะบีบแล้วนะ ไม่ work นะ รู้สึกจะกากมากเลยพายุเนี่ย คือเอาจริงอะใช้แล้วก็ ถ้าเกิดว่าโดนก็ทำได้แค่ ทำให้คนลอยขึ้นมานะ แค่นั้นเลย ลงด้านล่างดีกว่า ไม่ยอมออกมานะ โอ้โห หาจังหวะยิงเอาก็ได้นะครับ ใช้ ผมจะใช้ระเบิดน้ำแตกนะ ปาดักทางนะครับ สองทางเลย ไล่ให้เขา เฮ้ย รอยเท้าอยู่ทางซ้าย โดน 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 โดนแล้ว โดนแล้ว เหมือนจะหลุดมาแล้วนะครับ วิ่งไปทางขวานะ เสียงเท้า หน้าเรา นี่ไง อุ๊ย เรียบร้อย เก็บงานเลย เฮ้ย โอ้โห กระทะล้วนๆ ตายแบบสามช่าไป เออ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า
We are number one.
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ